นี่คือเรื่องเล่าที่โด่งดังของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นตำนานที่สะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่ชาวบ้านยังคงนับถืออยู่เสมอ นานมาแล้ว ณ บ้านยางน้ำกลัดเหนือ เมืองเพชรบุรี มีชายผู้เปี่ยมด้วยวิชาอาคมและพละกำลังมหาศาล เขาคือขุนศรีศรัทธา ขุนศรีได้ชื่อว่าเป็นผู้มีวิชาอยู่ยงคงกระพัน และเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วทั้งเมือง เพราะไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่สามารถทำอันตรายเขาได้เลย ด้วยความเก่งกล้าและกล้าหาญ ขุนศรีจึงรับอาสาช่วยปราบปรามโจรผู้ร้ายที่ออกปล้นสะดมชาวบ้าน จนทำให้ชาวเมืองเพชรบุรีต่างอยู่กันอย่างสงบสุข ในยุคสมัยเดียวกัน ณ อีกหมู่บ้านหนึ่ง มีชายอีกคนหนึ่งชื่อว่า กำนันแก้ว กำนันแก้วเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความดีงามและมีจิตใจเมตตา เขารับราชการเป็นกำนันและดูแลลูกบ้านอย่างดีเสมอมา กำนันแก้วเป็นผู้ที่ถือศีลกินเจ ไม่กินเนื้อสัตว์ และยึดมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ด้วยความดีงามนี้เองทำให้กำนันแก้วเป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน และได้รับความเคารพยกย่องในฐานะที่ผู้มีศีลธรรมสูงส่ง วันหนึ่ง ทั้งสองได้มีโอกาสมาพบกัน ขุนศรีศรัทธาซึ่งภาคภูมิใจในวิชาอาคมของตน ได้แสดงความเก่งกาจให้กำนันแก้วเห็น แต่กำนันแก้วกลับไม่ได้แสดงความตื่นเต้นใดๆ เพียงแค่ยิ้มและกล่าวว่า ความดีงามนั้น ยิ่งใหญ่กว่าวิชาอาคมใดๆ ในวันนั้นเอง มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ขุนศรีถูกกลุ่มโจรที่มีจำนวนมากกว่าลอบทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส วิชาอาคมที่มีไม่สามารถคุ้มครองเขาได้อีกต่อไป ขุนศรีจึงหมดความภาคภูมิใจในพลังของตนเอง และเริ่มสำนึกว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่การมีวิชา แต่คือการมีคุณธรรมและน้ำใจ เมื่อขุนศรีได้รับความช่วยเหลือจากกำนันแก้วจนอาการดีขึ้น ทั้งสองจึงได้กลายเป็นสหายกัน ขุนศรีจึงละทิ้งวิชาอาคมและหันมาประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมเหมือนกับกำนันแก้ว และได้ใช้พลังกายที่เหลืออยู่ช่วยเหลือชาวบ้านในทางที่ถูกต้อง จนเป็นที่รักและเคารพของคนในหมู่บ้าน เมื่อทั้งสองได้จากไปแล้ว ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันสร้างศาลเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของขุนศรีศรัทธาและกำนันแก้ว โดยศาลของทั้งสองตั้งอยู่ไม่ไกลกันนักในบริเวณเขาหลวงเมืองเพชรบุรี เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า แม้วิชาจะเก่งกล้าแค่ไหน แต่สิ่งที่จะอยู่ยงคงกระพันตลอดไป คือความดีงามและคุณธรรมต่างหาก